ปลาบู่ทองเขาจะเป็นลักษณะใบอย่างนี้นะคะเพื่อนนี่ ปลาบู่ทองบอนโบราณนะคะ บอนโบราณน่าสะสม ปลาบู่ทอง
แช่ไว้ประมาณ1 ชั่วโมง
อันนี้เราแช่ไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ
1 หรือ 2 ชั่วโมงนั่นแหละให้จนดินเรายุ่ยเนี่ยนะคะเนี่ย
แล้วแต่ดิ นยุ่ยดินเปื่อย
จนถึงจะแข็งขนาดไหนก็ยุ่ยนะเพื่อนๆ
นี่ อันนี้เป็นดินเหนียว
ก็ไม่ถึงกับเหนียว มีหัวไหม มีแต่ฐาน <laughs> ใช้ฐานรองกระถางก็ได้นะเพื่อนๆถ้าเรากลัว
นี่ มาดูหัวของปลาบูกันค่ะเพื่อนๆ
มีฐานนะเพื่อนๆใช้ฐานรองก้นกระถางนะ พี่พรจะไม่ได้ใส่ถุงมือ ปลาหมึกทองก็แก่เหมือนกัน
เขาก็แทงลูกขึ้นมาเหมือนกันนะหัวน่าจะแก่นะแม่ แทงลูกขึ้นมาแล้ว
แก่ก็เป็นปีแล้ว
อายุน่าจะ1 ปีค่ะปลาบู่ทอง ปลาบู่ทอง
ใครอยากรับน้องไปเลี้ยง
สวยมาก ปลาบู่ทองนะคะก็จะแยกแบ่งเพื่อนๆเหมือนกันนะคะสำหรับใครสนใจเนาะ น่าสะสมเหมือนกันบอนโบราณสวยๆเหมือนกันค่ะตัวนี้ นี่ โอ้
มาน้ำใสๆ
<laughs> มาดูรากกับหัว มาดูหัวเขา
แก่มากหัวแก่เขี้ยวกำลังขึ้น
นี่ กอต้นไม่สูงมากนะคะปลาบูแต่ว่าหัวแก่ แล้ว
คือเลี้ยงงานนานไง
เลี้ยงนาน
เลี้ยงแบบไม่ได้หัวซานะ
ปีเป็นปี <laughs> เลี้ยงแบบไม่หัวซา
เลี้ยงแบบไม่หัวซานะ
เลี้ยงแบบธรรมชาติ ไม่ได้ไปเร่งไม่ได้อะไรเขาแบบ
คือเลี้ยงแบบไม่หัวชาเลี้ยงแบบบ้านๆเขาต้นเขาก็จะแข็งแรงเขาก็จะลงหัวแบบนี้นะคะนี่คือปลาบู่ทองนะเพื่อนๆเนี่ย
บ้านๆนี่ ได้ประมาณกี่ต้นเพื่อนๆมาดู นี่นะคะเพื่อนต้นหนึ่งก็จะประมาณ 3-4 ใบนะคะเพื่อนทรงกอสวยเลยนะเพื่อนๆลงกระถางก็จะ4
ต้นกอ แล้วก็จะใส่กระถางเล็ก
ใบก็จะกำลังสวยเลยดูหัวเขานะคะเพื่อน
มีเขี้ยวเต็ม
หัวก็ถือว่าใหญ่นะคะแก่ด้วย
มีหัวมีเขี้ยวเต็มเลย
นี่เนาะ โอ้โอ้โอ้ เอาลงถางไว้ก่อนลงน้ำไว้ก่อน
หัวแก่มีเขี้ยวเขี้ยวขึ้นเต็มเลย
นี่ สวย ดูหัวนี้โอ้ ดูเขี้ยวเขาค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้โห ต้นแค่นี้หัวเบ้อเร่อเลย ปลาบู่ทองจ้า
คือเลี้ยงแบบไม่ได้หัวซานะคะเลี้ยงแบบ
บ้านๆเฮานี่แหละเนาะ
บ้านๆไม่ได้หัวซาน่ารักมากค่ะปลาบู่ทองแบ่งปันนะคะเพื่อนๆใครสนใจ
นี่